เมื่อ 40,000 ปีก่อน เผ่าพันธุ์มนุษย์ที่รู้จักกันในนามนีแอนเดอร์ทัลได้สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้ แต่พวกเขาก็ไม่ใช่ชนกลุ่มน้อยที่ถูกลืมเลือนไปจากผืนโลกอย่างสิ้นเชิง เพราะซากโครงกระดูกของพวกเขาที่ถูกจัดแสดงอยู่ตามพิพิธภัณฑ์ทั่วโลก ต่างเรียกร้องความสนใจจากผู้คน และทำให้เราหลงใหลในเรื่องราวของมนุษย์โบราณเผ่าพันธุ์นี้ จินตภาพของพวกเขายังถูกนำไปใช้ในโฆษณาทางโทรทัศน์ ตัวอย่างเช่น เมื่อไม่นานมานี้ เควิน เบคอน นักแสดงชื่อดัง ยังออกมากล่าวติดตลกบนอินสตาแกรมว่า กิจวัตรยามเช้าของเขาคล้ายกับวิถีชีวิตของนีแอนเดอร์ทัล โดยที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายเลยว่า ที่จริงแล้วบรรพบุรุษของเราเคยมีเพศสัมพันธ์ข้ามเผ่าพันธุ์กับนีแอนเดอร์ทัล ตั้งแต่สมัยที่มนุษย์ยุคใหม่ เริ่มอพยพออกจากแอฟริกานั่นเอง แต่ในขณะเดียวกัน กลับไม่มีใครคุ้นเคยกับอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์มนุษย์โบราณ อย่างเดนิโซวาน ซึ่งเป็นกลุ่มมนุษย์ที่แยกสายวิวัฒนาการออกจากนีแอนเดอร์ทัล และดำรงอยู่มาเป็นเวลานานนับแสนปีก่อนจะสูญพันธุ์ไปเช่นกัน ที่เป็นเช่นนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเรามีซากกระดูกของพวกเขาเหลืออยู่น้อยมาก จากการสรุปของนักมานุษยวิทยาในรายงานการศึกษาชิ้นล่าสุด พบว่าซากฟอสซิลของเดนิโซวานที่ถูกระบุชัดเจน นับตั้งแต่มีการค้นพบครั้งแรกในปี 2010 มีทั้งหมดเพียงครึ่งซีกของกระดูกขากรรไกรล่างที่แตกหัก กระดูกนิ้วมือ เศษกะโหลกศีรษะ ฟันแบบติดกัน 3 ชิ้น และชิ้นส่วนกระดูกอีกแค่ 4 ชิ้นเท่านั้น แจเน็ต เครโซ นักบรรพชีวินวิทยา จากสถาบันมักซ์พลังค์ สาขาวิวัฒนาการมนุษยวิทยา ในไลซิก ประเทศเยอรมนี ผู้ร่วมเขียนรายงานฉบับนี้กล่าวว่า ชิ้นส่วนของเดนิโซวานที่เรามีอยู่ มันแทบจะไม่มีอะไรเลย แต่กระนั้นเอง เดนิโซวานก็ยังเป็นที่สนใจของนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณสมบัติที่โดดเด่นของพวกเขา ก็คือความสามารถอันน่าทึ่งในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ซึ่งเทียบเทียมได้เท่ากับความสามารถของมนุษย์สมัยใหม่ หรืออาจจะยอดเยี่ยมยิ่งกว่าซะอีก เอมิเลีย ปูเอียตาซานเชส นักพันธุศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยบราวน์กล่าวว่า สำหรับฉัน เดนิโซวานน่าสนใจยิ่งกว่านีแอนเดอร์ทัลมาก แม้จะขาดแคลนหลักฐานทางกายภาพ แต่เดนิโซวานก็ทดแทนมันด้วยข้อมูลทางพันธุกรรมอย่างมหาศาล นักพันธุศาสตร์สามารถสกัดและวิเคราะห์ DNA จากชิ้นส่วนฟันและกระดูกที่มีอายุย้อนไปถึง 200,000 ปีก่อน พวกเขายังพบ DNA ในชั้นดินที่เดนิโซวานเคยอาศัยอยู่ด้วย และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ในขณะนี้ประชากรนับพันล้านคนบนโลก ต่างก็มี DNA ของเดนิโซวานอยู่ในตัว ซึ่งเป็นผลมาจากการผสมพันธุ์ข้ามเผ่าพันธุ์เมื่อครั้งอดีต ข้อมูลทางพันธุกรรมเหล่านี้ทำให้เรามองเห็นภาพลักษณ์ของมนุษย์โบราณ ที่มีความสามารถในการปรับตัวอย่างน่าทึ่ง สามารถดำรงชีวิตอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ไม่ว่าจะเป็นบริเวณที่หนาวจัดอย่างไซบีเรีย พื้นที่สูงอย่างที่ราบสูงทิเบต และป่าโปร่งในลาว หรือแม้กระทั่งหมู่เกาะต่างๆ ในมหาสมุทรแปซิฟิก พลังในการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดที่ยอดเยี่ยมนี้ ไม่ต่างอะไรกับมนุษย์สมัยใหม่อย่างเราเลย ลอร่า แช็คเกิลฟอร์ด นักบรรพชีวินวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์กล่าวไว้ว่า สิ่งที่เราค้นพบเกี่ยวกับเดนิโซวานคือจากมุมมองด้านพฤติกรรม พวกเขาดูคล้ายกับมนุษย์ยุคใหม่มากกว่า ถ้ำเดนิโซวานในไซบีเรียที่ถูกใช้เป็นชื่อเรียกพวกเขา เป็นสถานที่แรกที่มีการค้นพบหลักฐานบ่งชี้ถึงเผ่าพันธุ์มนุษย์กลุ่มใหม่นี้ นักบรรพชีวินวิทยาชาวรัสเซีย ได้ขุดค้นชิ้นส่วนกระดูกจำนวนหนึ่งภายในถ้ำมาหลายปี ก่อนที่ดร.เคลโซและนักวิจัยคนอื่นๆ จะเสนอให้นำตัวอย่างเหล่านั้นมาวิเคราะห์หา DNA ดูบ้าง ผลปรากฏว่าฟันกรามซี่หนึ่งที่มีอายุระหว่าง 122,700 ถึง 194,400 ปี มี DNA ที่คล้ายคลึงกับนีแอนเดอร์ทัล แต่ก็มีความแตกต่างมากพอที่จะสันนิษฐานได้ว่า มันต้องมาจากสายวิวัฒนาการของมนุษย์อีกกิ่งหนึ่งแน่ๆ ขณะที่ชิ้นส่วนกระดูกนิ้วมืออายุ 51,600 ถึง 76,200 ปี ก็ยืนยันว่าเป็นสายพันธุ์กลุ่มเดียวกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่า สายพันธุ์นี้ดำรงอยู่มานานหลายหมื่นปี หรือไม่แน่ว่าอาจจะนานกว่านั้นด้วยซ้ำ หลังจากพบชิ้นส่วนฟอสซิลมากมายจากถ้ำเดนิโซวา นักวิจัยก็ได้ขุดค้นและวิเคราะห์ตะกอนดินภายในถ้ำเพิ่มเติม จนพบตัวอย่างซาก DNA ของเดนิโซวาน ซึ่งมีอายุระหว่าง 200,000 ถึง 50,000 ปีก่อน และที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือ เศษกระดูกเล็กๆ อายุ 90,000 ปี ที่พบว่ามาจากลูกผสม ระหว่างเดนิโซวานกับนีแอนเดอร์ทัล นั่นแสดงให้เห็นว่าสองเผ่าพันธุ์นี้มีความสัมพันธ์กันเป็นครั้งคราว ดร.เคลโซและคณะเริ่มสงสัยว่า อาณาเขตของเดนิโซวานน่าจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในไซบีเรียเท่านั้น เพราะพบว่าชิ้นส่วน DNA โบราณของพวกเขาบางส่วน ตรงกับสารพันธุกรรมของคนในเอเชียตะวันออก ชนพื้นเมืองอเมริกัน ชนพื้นเมืองออสเตรเลีย รวมถึงประชากรในนิวกินี และหมู่เกาะต่างๆในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกอีกด้วย ซึ่งนั่นหมายความว่าเมื่อประมาณ 60,000 ปีที่ผ่านมา เมื่อบรรพบุรุษของเราขยายอาณาเขตออกจากแอฟริกา พวกเขาต้องเคยพบปะและมีเพศสัมพันธ์กับเดนิโซวาน จนทำให้มียีนบางส่วนของเดนิโซวานติดมาอยู่ในสายพันธุ์ของเราด้วย แต่กระนั้นก็ตาม จนกระทั่งปี 2019 นักวิทยาศาสตร์จึงได้พบซากเข้า ที่เชื่อว่าเป็นของเดนิโซวานเป็นครั้งแรกนอกไซบีเรีย นั่นคือส่วนของกระดูกขากรรไกรอายุกว่า 160,000 ปีจากถ้ำบนที่สูงในทิเบต ที่มีฟันซี่หนึ่งคล้ายของเดนิโซวาน รวมถึงมีโปรตีนที่คาดว่าจะมีโครงสร้างเหมือนกับที่วิเคราะห์ได้จากยีนของเดนิโซวาน และต่อมาในปีถัดไปพวกเขาก็รายงานว่า พบ DNA ของเดนิโซวานในตัวอย่างดินภายในถ้ำแห่งนั้นอีกด้วย การค้นพบล่าสุดในปี 2022 โดยดร.แชคเกิลฟอร์ดและทีมวิจัย อาจขยายอาณาเขตของเดนิโซวานไปไกลถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อพวกเขาพบฟันซี่หนึ่งในถ้ำที่ประเทศลาว มันมีอายุใกล้เคียงและลักษณะคล้ายคลึงกับกระดูกขากรรไกรที่พบในทิเบตอย่างมาก ถึงแม้ฟันซี่นั้นจะไม่พบ DNA ที่ตรวจสอบได้ แต่นักวิจัยก็เริ่มขุดค้นและเก็บตัวอย่างดินจากถ้ำบริเวณใกล้เคียงกันมาวิเคราะห์แทน ซึ่งก็พบ DNA จำนวนมหาศาล แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่ามันมาจากสิ่งมีชีวิตชนิดใดบ้าง อีกแนวทางที่น่าสนใจคือ การวิเคราะห์ DNA ของเดนิโซวานที่ติดมากับผู้คนในปัจจุบัน ผลการศึกษาระบุว่า การกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมที่เกิดขึ้น ชี้ให้เห็นว่า บรรพบุรุษของเราน่าจะเคยมีเพศสัมพันธ์กับเดนิโซวานหลายกลุ่มที่มียีนแตกต่างกัน แต่ที่น่าสนใจกว่านั้น คือไม่มีเดนิโซวานกลุ่มใดเลย ที่ใกล้ชิดกับเดนิโซวานในถ้ำที่ไซบีเรียมากนัก ผลงานวิจัยที่น่าสนใจที่สุดอีกชิ้น มาจากการศึกษาคนในนิวกินีและฟิลิปปินส์ที่พบร่องรอยการผสมพันธุ์กับเดนิโซวานที่แตกต่างจากบนแผ่นดินใหญ่ และเกิดขึ้นซ้ำๆ นักวิจัยหลายคนมองว่า ในช่วงที่น้ำแข็งละลายและทะเลลดระดับในยุคน้ำแข็ง เดนิโซวานน่าจะเดินทางเข้าไปอาศัยในนิวกินีและฟิลิปปินส์ได้ และอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายพันปี ก่อนที่มนุษย์ยุคใหม่จะอพยพเข้าไป เมื่อประมวลข้อมูลทั้งหมด เราจะเห็นว่าเดนิโซวานเคยเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันอย่างมาก พวกเขาอดทนต่อสภาพอากาศหนาวเหน็บของไซบีเรีย ความกดอากาศต่ำและออกซิเจนเบาบาง บนที่ราบสูงทิเบต และป่าโปร่งในลาว หรือแม้กระทั่งป่าฝนเขตร้อนชื้นในนิวกินีและฟิลิปปินส์ก็เป็นได้ พวกเขาปรับตัวได้ดีกว่านีแอนเดอร์ทัลมากนัก ที่ดูเหมือนจะวิวัฒนาการมาเพื่อเผชิญกับอากาศหนาวในยุโรปและเอเชียตะวันตกเป็นหลัก ความสามารถในการปรับตัวนี้เอง ที่อาจช่วยให้เดนิโซวานอยู่รอดมาได้นานกว่าก็ได้ โดย DNA บ่งชี้ว่า การผสมพันธุ์ครั้งล่าสุดระหว่างมนุษย์กับเดนิโซวานในนิวกินี อาจเกิดขึ้นเมื่อเพียง 25,000 ปีก่อนเท่านั้น ดร.แชคเกิลฟอร์ดชี้ว่า ข้อมูลต่างๆบ่งชี้ว่าเดนิโซวานกับมนุษย์ยุคใหม่ อาจจะอยู่ร่วมสมัยและมีปฏิสัมพันธ์กันนานนับหมื่นปี แม้เราจะไม่แน่ใจว่าพวกเขาสื่อสารกันได้หรือไม่ก็ตาม เธอเสริมติดตลกว่าการจะคาดเดาเรื่องนั้น ก็เหมือนกับหลงเข้าไปในรูกระต่าย หลังจากเดนิโซวานสูญพันธุ์ไปแล้ว มรดกทางพันธุกรรมของพวกเขาก็ยังคงอยู่ มียีนบางส่วนที่แพร่กระจายมากขึ้น เพราะช่วยเพิ่มความได้เปรียบในการอยู่รอด เช่นยีนที่ช่วยให้คนทิเบตมีชีวิตรอดบนที่สูงได้ดีขึ้น หรือยีนโปรตีนเมือกในชนพื้นเมืองอเมริกันบางกลุ่ม ถึงแม้ประโยชน์ของมันจะยังเป็นปริศนาอยู่ก็ตาม ส่วนในนิวกินีพบว่ายีนบางส่วนของเดนิโซวานแพร่กระจายมากในประชากรที่อาศัยในที่ราบลุ่ม ขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็แพร่หลายในหมู่คนที่อยู่บนที่สูง ยีนของคนที่ราบลุ่มดูเหมือนจะช่วยต่อสู้กับเชื้อโรค ซึ่งสอดคล้องกับการแพร่ระบาดของโรคมาลาเรียและโรคติดเชื้ออื่นๆในพื้นที่ ในขณะที่ยีนของเดนิโซวานที่พบในคนที่อาศัยบนที่สูง กลับมีความเกี่ยวข้องกับสมอง ไมเคิล ดันเนอร์มัน นักพันธุศาสตร์วิวัฒนาการแห่งมหาวิทยาลัยทาตูประเทศเอสโตเนีย ผู้นำการศึกษาในนิวกินี ตั้งข้อสังเกตว่า บนที่สูงของนิวกินี ผู้คนอาจประสบปัญหาขาดแคลนอาหารเป็นช่วงๆ ดังนั้นการปรับตัวของอวัยวะที่ใช้พลังงานสูงอย่างสมอง จึงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ เนื่องจากสมองมนุษย์เป็นอวัยวะที่ใช้พลังงานมากที่สุด ดร.แชคเกิลฟอร์ดคาดการณ์ว่า การค้นหาฟอสซิลของเดนิโซวานน่าจะเป็นเรื่องยาก เพราะสภาพอากาศชื้นในพื้นที่อย่างลาว ไม่เอื้ออำนวยต่อการเก็บรักษาโครงกระดูกเอาไว้ เธอกล่าวเปรียบเปรยว่า ฉันแทบจะคุกเข่าขอกระดูกอยู่ร่ำไป แต่ฉันคงต้องรอคอยกระดูกพวกนั้นไปอีกนาน จากข้อมูลและหลักฐานต่างๆที่ค้นพบ เราจะเห็นได้ว่า เดนิโซวานเผ่าพันธุ์มนุษย์ลึกลับที่หายสาบสูญไปจากโลกนี้แล้ว แต่กลับทิ้งร่องรอยทางพันธุกรรมเอาไว้ในตัวพวกเรา พวกเขามีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ทั้งความสามารถอันเหลือเชื่อในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่แตกต่าง ความอึดและทนที่ช่วยให้พวกเขาเดินทางข้ามผืนแผ่นดินและผืนน้ำอันกว้างใหญ่ รวมถึงความเป็นไปได้ที่พวกเขาเคยใช้ชีวิตร่วมกับบรรพบุรุษของมนุษย์เรานานนับหมื่นปี ปริศนาเหล่านี้ยังคงรอคอยให้เราค้นหาคำตอบต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราตระหนักได้แล้ว ก็คือมนุษยชาติทุกเผ่าพันธุ์ล้วนมีความมหัศจรรย์ในแบบฉบับของตัวเอง เดนิโซวานอาจจะจากเราไปแล้ว แต่เรื่องราวของพวกเขายังคงดำรงอยู่ในความทรงจำของโลกใบนี้ ผ่านซากฟอสซิลอันทรงคุณค่า และผ่านสารพันธุกรรมที่ยังคงไหลเวียนอยู่ในเลือดของผู้คนหลายพันล้านทั่วโลก บางทีเมื่อเราเงยหน้ามองท้องฟ้า เมื่อเรากำลังต่อสู้ฝ่าฟันกับความยากลำบาก หรือเมื่อเรากำลังเรียนรู้และปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง เราอาจจะนึกถึงและได้กำลังใจจากเดนิโซวานบ้าง เผ่าพันธุ์มนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยดำรงอยู่ และทิ้งร่องรอยเอาไว้บนโลกใบนี้เช่นเดียวกับที่เราทุกคนจะทำ